น้ำบาดาลหนุนโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง เปิด 171 จุดจ่ายน้ำบาดาล ร่วมแก้ปัญหาน้ำกินน้ำใช้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ผนึกกำลังร่วมกับกองทัพบก การประปาส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง สนับสนุนจุดจ่ายน้ำบาดาล 171 แห่งทั่วประเทศ เพื่อบรรเทาและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชน ตลอดหน้าแล้งสำหรับพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งปี 2564 และพิธีปล่อยขบวนรถยนต์บรรทุกน้ำเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาภัยแล้งให้แก่ประชาชน จัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2564 ณ กองบัญชาการกองทัพบก โดยมีผู้แทนจากแต่ละหน่วยงานประกอบด้วยพลเอกธีรวัฒน์บุญยวัฒน์รองผู้บัญชาการทหารบก นายกุศลโชติรัตน์รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล นายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายกฤษดาสังคมณี รองผู้ว่าการวิชาการ รักษาการแทนผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค และนายกฤษอิ่มแสง ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
งานวันนี้ชื่อโครงการจริงๆราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งสำหรับกรมน้ำบาดาลเองเนี่ย ปีนี้นี่เราค่อนข้างที่จะพร้อมพอสมควร เพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้บ่อน้ำบาดาลบ่อเก่า มาทำเป็นจุดจ่ายน้ำแล้วก็จุดจ่ายน้ำอันนั้นนะสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยจะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับเราที่จะร่วมกันสูบน้ำบาดาลขึ้นมาแล้วให้ประชาชนไปรับรั่วฐานไปรับในพื้นที่ แต่ปีนี้พิเศษหน่อยนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้ทำโครงการจุดจ่ายน้ำน้ำดื่มน้ำใช้ริมทางในสายหลักสายรองทั่วประเทศ 24 แห่ง แล้วก็ปีนี้ก็เสร็จแล้วอีก 8 แห่งรวมเป็น 32 แห่ง ก็คือ 32 แห่งอันนี้ก็คือรวมอยู่ใน 171 แห่งนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพราะมันอยู่ริมทาง แล้วเราก็มีจะเป็นงวงช้างสำหรับรถบรรทุกเนี่ยมารับน้ำไปแจกจ่ายได้เลย และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีน้ำดื่ม ให้ประชาชนข้างเคียงเนี่ยมากรอกน้ำดื่ม เป็นน้ำดื่มที่สะอาดนะครับ เราก็มีการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทุกเดือนนะครับ แล้วก็โชว์ไว้ที่นั้น เพราะนั้นปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็มีจุดจ่ายน้ำ ในหมู่บ้านอีก ซึ่งจะมีงวงช้างสำหรับให้มารับน้ำใช้ แล้วก็มีน้ำดื่มจาก ห้องน้ำดื่มของเราเองนะครับ เพราะนั้น ในประชาชนในหมู่บ้านไกลๆก็ยังคงมีโครงการนี้ทั้งหมด 70 แห่ง
นายกุศลโชติรัตน์รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเปิดเผยว่า นอกเหนือจากการสนับสนุนโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ซึ่งมีจุดจ่ายน้ำบาดาล 171 แห่ง ในพื้นที่ 43 จังหวัดทั่วประเทศแล้ว กรมทรัพยากรน้ำบาดาลยังได้เตรียมความพร้อมของศักยภาพเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆ ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ภัยแล้ง เพื่อให้บริการน้ำสะอาดสำหรับการอุปโภคบริโภคแก่ประชาชน ช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำจนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลาย